ไอ้แสนแสนแสนทิ้งไว้นั่นก่อน
อะไรวะเนี่ย
แม่สวัสดีครับ ผมบอกนะแม่
จะดับจะดับไอ้เหี้ย
ดับดับเทียนของกูได้
เฮ้ยเฮ้ยเอาเทียนดับ
เดี๋ยวดับเดี๋ยวกูจุดใหม่เดี๋ยวกูจุดใหม่จุดจุด
เอามาต่อเอามาต่อไอ้เหี้ย
แสนมาจุด จุดหน้าห้องปกครองเลยนะ จุดยังไง จุด มึงจุด
จุดดิสัตว์
จุดมึงจุด ไม่
โอ
กล้องโคตรมืดเล้ย
ยเนาะ
เหี้ยโคตรมืดเลยอะ
เดินอ้อมไปเดินอ้อมไปข้างหลัง
เอาอ้อมไปดิ ดับแล้วแหละกูว่า
มาจุดตรงนี้มาจุดตรงนี้คิวคิวมาจุดตรงนี้ คิว
ไอ้เหี้ยคิวไม่โคตรลีลาเลย
มาเร็ว คิวมาจุดตรงนี้
เหี้ยไอ้คิวโคตรลีลาเลยเหี้ย
ไอ้นัทไอ้นัทเร็วมาจุดตรงนี้ จุดจุดจุด
มันเกิดใครอีก
ไอ้นัทเบาๆบอมลง
น่ากินว่ะ
ไอ้เหี้ยเสียงไอ้นัท
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เอาไหม
เร็วๆ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ กูรอกินนะ ไอ้นัทไอ้นัทยังไม่มาโรงเรียนใช่ไหม
เออ มาแล้ว
กูเถอะ
โอ๊ยไอ้ชิค
ไอ้คิวไอ้แค่
เอาไปเช็คมาเดี๋ยวกูจุดให้ หยดแม่เทียนมันจะหยดไหมอืม
นี่แหละ
สัตว์เอ้ยคำหยาบเต็มเลยเหี้ย
ร้องดิ ร้องเพลงดิร้องเพลง
Happy birthday to you Happy birthday to you ว่าไป
กูเป่าใส่หัวแม่งเลยเหี้ย
เปิดได้แล้วไหม
สิรินัท
โอ๊ย
ว้าว ว้าวเป่า
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเผาเลยเผาคือเผาเค้ก
เฮ้ยให้ลุงตู่มาทำทำรายการด้วย
กูอวยพรให้ ขอให้มึงมีเมียไวๆ ตายไวๆ
เออใช่ขอให้มีเมีย
อันนี้อันนี้คือของขวัญวันเกิดกูนะ
ว้าว
ของขวัญวันเกิดกู
เร็ว
เปล่า
เฮ้ย จุดไหมจุดไหมจุดไหมเร็ว
โอ้
ขี้โกง
เฮ้ยมีเมียไวๆนะเพื่อน
โอ้ยเย่เย่เย่
กูจะรอดู
โคตรพิเรนเลยพวกนี้
หยุดอ่ะไม่มีใครจะมาเซอร์ไพรส์ฉันเลย
เอา แม็กมาด้วยกินติดหมด
โอ้ยเพื่อนเป็นปากเสร็จแล้วไหม
โอ้โห
พอแล้ว
ไอ้เหี้ย ทำไมเนี่ย
มึงจะเผาเค้กไงวะ
มึง เสียงให้ครบสิบสามดอกแล้ว
เหมือนกูตอนเด็กๆเลยอะอยากเป่าเค้กคนอื่น
ไออายุสิบสามอ่ะสิบสามมันอ่ะพอเปล่า
อุ้ยเฮียหมิน
ไอสัตว์เหม็นที่หมายเลย
ว่าไป
มึงเอาไม่เค้กเลย
ว่าไป
โอ้
เหลือเจ็ดอันละ
เมื่อไหรจะติดวะ
ไอ้เหี้ย
มีอุปสรรคในการทำงาน เฮ้ย อย่ากวน
อีกหกอันอ่ะ
อร่อยว่ะ
ไปแค่กัน
กินด้วยสิโอ้ยเทียนอยู่ใส่เค้กแล้วอร่อย
เฮ้ยไม่น่าแดกกู เป็นโปรตีน
เฮ้ยมันเหลือเหรอแจ๋ว
โปรตีนว่าไป
โปรตีน
แล้วแล้วใครจะช่วยกูกินครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกูเอง
จับแดกแม่งเลย
เค้กหมดแล้วมึง
ตังกูครับ โอเคแดกเลย
แดงไปเถอะ
มันจะไม่อร่อยนะ
เออช่างแม่งไม่อร่อยก็ช่าง
โอ้ยเฮียที่บ้านกูกินเทียนเล่นจนอร่อยอ่ะ
หีแต่มึงจะกวนทำไมวะ
ว้าไฟไหม้ไม่ไหม้ไฟจะไหม้
อ้า
เฮียกูแม่ง
ไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ได้กินเค้กหรอกไอ้สัตว์พอแล้ว
อย่า เอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าเอ้
เฮ้ย
ย
โตโตโต
ไอ้เหี้ย
เฮียเต็ม
เฮ้ย
กูว่าไม่ได้กินเค้กหรอกเค้กไหม้ก่อน
เขาจุดกันตั้งนานไอ้แต้ม
ก็คืออยากกินกระเช็ด
แม่งเลิกกูหมดแล้วเนี่ย คุย
อยู่เลย
เออ
เป่าแล้วเป่าแล้ว
สัตว์ร้อนมึงยึดแม่
อย่าเพิ่งสิบสามมันยังวะเจ็ดอันอยู่เลย
นัดนัดนัด นัด
เอาให้เค้กใหม่
ไม่ต้องกินแล้วมึงวันเนี้ย แม่งไม่เค้กหมดแล้วเนี่ย
ห้ามเป่านะแตม
เป่าเองมา
เค้กเผาไอ้เหี้ย มันมันเลอะมือเลอะตีนเลอะเหี้ยกูหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ มันสิบอันไม่ใช่หรอ เอาเปล่าเด
Happy birthday to you.
โล โยวาซาน Happy birthday
Happy birthday to you.
เย้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจุดไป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 
ใครเกิดวันนี้ไอ้เหี้ยแต้มมาขึ้นดีนะปากแรงเค้กสิบเอ็ด
จุดไหม โอ้ ไอ้เหี้ยกินปากแรงข้นาดไหน
เย
ไม่ใช่วันเกิดมึง
เค้กยังไม่ปาดทีอ่ะ
อายุครบสองขวบ
เย้
เดี๋ยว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 จุดไหม
Happy birthday จุดอะไร
ก็จะเป่าเนี่ย อย่าเพิ่งร้องเพลงก่อน
Happy birthday
Happy birthday to you.
วาซาน Happy birthday
Happy birthday to you.
วาซาน Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you
เอ้ยเอ้ย
ไป
ใครไม่จะกล้าแดกวะ
เอ้ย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  เอ้ย